สำหรับที่ผู้ที่ประกอบอาหารในขณะที่มีแผ่นดินไหวหรือว่าเปิดเตาแก๊สทิ้งไว้ อันดับแรกที่จะต้องทำคือจะต้องวิ่งไปปิดเตาแก๊สก่อนนะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับแผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด ริกเตอร์ โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่รอยเลื่อนน้ำมาของประเทศลาวนั้นทำให้ประชาชนในหลายจังหวัดทางภาคเหนือของไทยรวมถึงกรุงเทพมหานคร รับรู้ถึงแรงสั่นไหวนะครับ ซึ่งนักธรณีวิทยายืนยันนะครับว่ารอยเลื่อนที่มีพลังนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อรอยเลื่อนอื่นๆของไทยครับ ติดตามเรื่องนี้จากคุณสิริพรกิจประกอบครับ
รอยเลื่อนน้ำหมาจะส่งผลกับรอยเลื่อนแม่จันยังไง โดยปกติแล้ว การที่รอยเลื่อนขยับตัวและจะส่งผลถึงกันเนี่ย มักจะเป็นอยู่ในแนวรอยเลื่อนเดียวกัน นั่นก็คือจากรอยเลื่อนน้ำหมา ต่อไปเอาไว้อีกไม่นานคงได้ยินข่าวรอยเลื่อน <clears throat> แถว เวียดนามตอนเหนือเวียดนามขยับตัว ทั้งตอนเหนือของลาวขยับตัวนะครับ
รอยเลื่อนน้ำมาในประเทศพม่าคือจุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดแปด ริกเตอร์เมื่อคืนนี้ ซึ่งผู้อำนวยการสำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมและธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณียืนยันว่าแม้รอยเลื่อนน้ำมาจะอยู่ห่างจากรอยเลื่อนแม่จันของไทยเพียง เจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่รัศมีของคลื่นแผ่นดินไหวจะไม่ส่งผลกระทบต่อรอยเลื่อนแม่จันเนื่องจากเป็นรอยเลื่อนที่อยู่ขนานกัน ขณะเดียวกันรอยเลื่อนแม่จันไม่มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวเกินขนาด เจ็ด ริกเตอร์ เพราะผลการศึกษาที่ผ่านมารอยเลื่อนนี้จะเกิดแผ่นดินไหวเกินขนาด ห้า ริกเตอร์ ทุกๆ หนึ่งพัน ปี โดยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว หก ครั้ง แผ่นดินไหว หกจุดแปด ริกเตอร์ ห่างจากเมืองเกงตุง รัฐฉานประเทศพม่า วัดระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวได้ เก้า เมอร์คิวรีส่งผลทำให้อาคารบ้านเรือนพังทลายตามรอยแยกของแผ่นดิน ท่อน้ำ ท่อแก๊สขาดเป็นท่อนๆ และเมื่อคลื่นแผ่นดินไหวเคลื่อนตัวมาถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ความรุนแรงก็ได้ลดระดับลงอยู่ที่ เจ็ด เมอร์คิวรี ทำให้ฝาผนังห้องร้าวหรือมีรอยแยก และกรุเพดานร่วง จากนั้นเมื่อถึงกรุงเทพมหานคร ระดับความรุนแรงจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่ง เมอร์คิวรี แต่เนื่องจากสภาพชั้นดินเป็นดินอ่อน จึงเพิ่มความรุนแรงเป็น สี่ เมอร์คิวรี ทำให้รับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหว
สมมุติว่าคลื่นมาระดับความสูงของคลื่นนะฮะที่มาถึงกรุงเทพเนี่ยหนึ่งเมตร พอมาถึงเทพปุ๊บมันจะขยายเป็นสามเมตรเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้ตึกมันสั่นคลอนมีสูง
แผ่นดินไหวครั้งนี้นับเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดที่คนไทยสามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวจากที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมด สามร้อยสาม ครั้ง เพราะทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นครั้งแรก และแม้ไทยจะไม่ได้ตั้งอยู่บนรอยเลื่อนขนาดใหญ่ แต่ทางกรมทรัพยากรธรณีก็ต้องเฝ้าระวังรอยเลื่อนที่มีพลังทั้ง สิบสาม กลุ่ม เนื่องจากไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกเมื่อใด สิริพรกิจประกอบทีวีไทยรายงาน